หนึ่งพฤติกรรมนะที่ผู้ชายไม่ชอบเลยนะที่ผู้หญิงเป็นแบบนี้นะคะก็คือ ทำตัวงี่เง่าแล้วก็ปัญญาอ่อนนั่นเองนะคะหลายๆคนเนี่ยใช้พฤติกรรมงี่เง่างอแงประชดประชันเพื่อเรียกร้องความสนใจนะคะให้แฟนของเราหรือคนรักของเราเนี่ยกลับมาสนใจ ซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้จะทำให้ผู้ชายเนี่ยเอือมระอา ถ้าเพิ่งคบกันใหม่ๆเนี่ยผู้ชายเขาอาจจะโอเคมาง้อหรือมาเอาอกเอาใจเราแต่เมื่อไหร่ที่เราทำไปเรื่อยๆแล้วคบไปนานๆนะคะสมองของอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาจะมองเราเนี่ยน่าเบื่อและไม่อยากอยู่ด้วยมนุษย์ทุกคนต้องการคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจไม่ใช่มาทำพฤติกรรมงี่เง่าปัญญาอ่อนใส่นะคะยังไงนะครูจีน่าฝากให้สาวๆเนี่ยไปปรับปรุงตัวนะคะเราจะต้องมีเหตุผลนะคะแล้วทำตัวน่ารักนะทำตัวให้ผู้ชายเนี่ยหรือคนรักของเราอยู่ด้วยกับเราแล้วสบายใจนะหรือใครที่แบบเป็นคนที่ตลกนะมีมุกเด็ดๆคุยกับแฟนไปเถอะค่ะเพราะว่าการที่คุณเป็นคนตลกเนี่ยจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาหลั่งสารโดปามีนและเจ้าสารโดปามีนตรงนี้เนี่ยเขาจะทำให้เอ่อตัวแฟนของเราเนี่ยเสพติดเรานั่นเองนะคะยังไงวันนี้นะครูจีน่าฝากไว้เสกรักด้วยสมองครูจีน่าสวัสดีค่ะ